สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะคะ สาขาหนึ่งค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านแทรกเตอร์มือสองนะคะสำหรับทางร้านนะคะ ขายสดขายผ่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาชมสินค้าได้ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะตัว เอ็ม ยู นะคะทั้ง สาม รุ่นเลยนะคะสำหรับรุ่นแรกเลยค่ะลูกค้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัว B ค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้ ลูกค้าเป็นรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ สภาพสวยๆเลยเกรด A นะคะ รถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับตัว เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ คันนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่ะ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวนะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น นะคะใบมีดเดนิน่าตัวรถตะแกรงกันกระแทก แล้วก็ผ่านทวนค่ะลูกค้าโปรโมชั่นวางดาวนะคะ วางดาวอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ รถสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ มีประกันให้ลูกค้าพร้อมนะคะ รถสวยๆเลยนะคะผ่อนนานสูงสุด หก ปีค่ะสำหรับรุ่น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัว B สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ติดต่อเซลล์อ้อมได้ค่ะ มาดูคันถัดไปเลยลูกค้าค่ะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ตัว B นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกันค่ะลูกค้าค่ะนะคะสำหรับ เอ็ม ยู นะคะ ตอนนี้ทางร้านมีอยู่ที่ สาม คันนะคะ วางดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สาม สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ วางดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาชมสินค้าได้ รถสวยๆพร้อมใช้งานเลย สำหรับตัวนี้เลยนะคะ เอ็ม ยู สี่เก้า ปี หกหก เหมือนกันค่ะ มาดูนะคะคันถัดไปตัวนะคะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนกันนะคะ ใช้งานอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าชั่วโมงค่ะลูกค้า ราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ใบมีดเดนิน่านะคะ ตะแกรงกันกระแทกผ่านทวนค่ะลูกค้า ราคานี้วางดาวอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรุ่น M นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถเช็คสินเชื่อนะคะ ได้ทั่วไทยเลย ลูกค้าสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สอบถามได้นะคะ ลูกค้ารถสวยๆพร้อมใช้งานเลย คัดเกรดให้ลูกค้าอย่างดีนะคะ ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ แวะมาชมสินค้าได้นะคะ ถูกใจติดจองได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ